บอกจะเข้ามาตั้งนานแล้วนี่เขาเข้ามาอย่างเป็นทางการแล้วกับราคาที่ถูกประกาศเป็นที่เรียบร้อย Poer Sahar มี สอง รุ่นย่อยตัว Pro ขับเคลื่อนสองล้อหลัง ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
แต่ตัวท็อปขับสี่หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
มันมี Ultra diff อยู่ สองแสน บาทนะ เราเคยทำรีวิวคันนี้ไปแล้วเมื่อต้นปีนะครับ นี่คือตัว Poer Sahar ที่เป็นกระบะยกสูงสี่ประตูทำมาเป็นกระบะที่สันทนาการแล้วกันเป็นไฮบริด
ไฮ บริด แล้วก็เป็นไฮบริด
คันแรกในประเทศไทยใช่ไหมถือว่าเป็นคันแรกในประเทศไทยไหมที่เป็นกระบะไฮบริดก็ใช่แหละ เพราะว่าต้องบอกก่อน
ใช่
powertrain เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบตัวไฮบริดเนี่ยเราเคยพูดไปแล้วว่ามันเป็นแบบเดียวกับตัวแท้งสามร้อย และก็แท้งห้าร้อย จุดเด่นคือกระบะที่สามารถเปิดได้ สอง แบบ แล้วก็interior ต่างๆนั้นมันคือแท้งห้าร้อย เลย
จริงๆอีกจุดหนึ่งที่อยากจะชูนะบางคนมองว่าเป็นรถไฮบริดมีระบบไฟฟ้าและแถมเป็นเครื่องเบนซินแต่มันจะลุยน้ำหรือทนสู้รถดีเซลได้ไหมคำตอบคือเขาเคลมว่าลุยน้ำได้แปดสิบเซนเหมือนกับรถดีเซล
ใช่ก็ก็ดี เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะอ่ะโอเค คือความเป็นเครื่องยนต์สันดาปบวกไฮบริดเนี่ยมันมี สอง รูปแบบ คือทำไฮบริดมาเพื่อประหยัดน้ำมัน กับทำไฮบริดมาเพื่อ boost พลังนั่นเองนะครับ แล้วไฮบริดคันนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อประหยัดหรือ boost พลัง
จริงๆอ่ะระบบไฮบริดของทั้งแท้งสามร้อยหรือไม่ไม่ว่าจะเป็น Poer Sahar หรือจะเป็นแท้งสามร้อยเนี่ยมันจะเป็นไฮบริดรูปแบบที่ไม่ได้เน้นความประหยัดแต่เน้นในเรื่องของพละกำลังเพราะรถแบบนี้คันโตๆบิ๊กบึ้มเงี้ยมันก็คงไม่มีใครเอามานั่งแข่งประหยัดกับรถอีโคคาร์แบบยี่สิบโลลิตรอะไรเงี้ยแต่เขาเน้นเรื่องพละกำลังในการฉุดลากจูงตัวถังที่ใหญ่ขนาดนี้กับการบรรทุก
อ่า
อีกอย่างจุดเด่นที่อยากจะชูเนี่ยขับสี่เขาไม่เหมือนกระบะค่ายอื่นขับสี่ทั่วไปของกระบะค่ายอื่นส่วนใหญ่นะมันจะเป็นแบบ four wheel drive แบบที่ต้องหมุดแล้วก็มี diff lock แต่อันเนี้ยให้นึกถึงสมัย Toyota Fortuner สมัยก่อนไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะยุคก่อนเลย Fortuner Gen แรกเลยที่เป็น all wheel drive แบบ full time อืม
แต่แค่ปลดเป็นขับสองได้ แต่รุ่นนี้มันจะไม่ได้เป็นเกียร์ปอปาหรือว่าไม่ได้เป็นสวิตช์ ทู เอ ซี เอ ซี
ไม่ได้เป็นเกียร์แยก
ไม่ไม่มีเกียร์แยกด้วยมันเป็นสวิตช์ปรับโหมดครับ
เป็นสวิตช์ อ่ะ
มันปรับตามโหมด คือถ้าเกิดว่าเราเข้าโหมด Eco มันถึงจะปลดเป็นขับ สอง ให้ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมด normal โหมด sport หรือโหมดต่างๆ ที่ไม่ใช่โหมด Eco ปุ๊บ มันจะเป็น สี่ full time แล้วถ้าเกิดว่าเป็นโหมด off road แบบ seriously off road rock sand mud มันจะเป็นแบบล็อกเพลากลาง ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็มี diff lock ให้
ก็คือเป็นทั้งรถที่เป็น all wheel drive full time เน้นเกาะถนนได้ด้วยแล้วก็เป็นรถที่เน้น
อืม
off road หนักได้ด้วย
แต่ยางให้มาไม่แย่นะ Goodyear Wrangler เนี่ย Territory เอช ที ยางรุ่นนี้เหมือนกับค่าย S เลย <laughs> ยางแบบซีเรียสในการก็แน่นอนเขาทำเขาทำราคาได้ก็ดี
อืม
แต่ที่ไอ้รุ่นนี้เปิดราคาแล้วรีวิวแล้วไม่พาดูแล้ว ไปดูรถแปลกกันดีกว่า ที่เขาบอกว่าถ้า survey แล้วคนต้องการเยอะจะเอามาขาย
อะไรนะเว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 
เวแปดสิบส่วนหนึ่งเวแปดสิบนั่นคือรถตู้
อืม
Plug-in Hybrid แต่เราจะพาไปดู
อืม
Great Wall Motor Tank เจ็ดร้อย ครับ รู้เลยว่าไม่ได้เอามาขายจริงๆเพราะว่าพวงมาลัยพวงมาลัยซ้ายอยู่เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่า survey แล้วคนต้องการมากขึ้น คนรู้สึกแบบว่า เอ้ย มันเป็นรถที่เป็นเหมือนจริงๆก็ไซส์แบบ full size เอส ยู วี แล้วนะ แค่รูปทรงมันจะดูเป็นแบบทับทับลุยๆหน่อยนะครับผม
เอางี้มันเป็นแนวเหมือนจี๊ป
แท้งอ่ะ มันมีบ้านเราตอนนี้มี สามร้อย กับ ห้าร้อย เจ็ดร้อย ไง Sequential ซะด้วย ไปดูในรถกันดีกว่าปะ
ปะ
ทุกคนครับลองดู
ไม่แล้วนอกจากใหญ่อะคือมันดูเป็นเหมือนแบบรถแบบรถกึ่งกึ่งรถทหารเลยอะ
โอ้นี่ล้อสวยเนี่ย อันนี้เดี๋ยวนั้นล้อขนาดเท่าไหร่นะ ยี่สิบ นิ้ว แต่ยางอ่ะ
โอ้แล้วยางดีด้วยนะ
สองเจ็ดห้า หกสิบ นี่แก้มยางสูงมากเลยนะ แล้วหน้ายาง
อ่า
สองเจ็ดห้า
แสดงว่าคันนี้คือเน้นออฟโรดด้วย
มันทำมันเน้นออฟโรดอยู่แล้วนะครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็น เอส ยู วี ไซส์ยักษ์แต่ว่าคุณลองขึ้นฝั่งคนขับสิ อ้าว มันล็อกซะแล้ว
พวกคุณไปล็อกมันทำไม
ผมไม่ได้ล็อก มันล็อกเอง มันมี auto lock ให้
<laughs> แสดงว่ารถแต่ไม่อยากให้ผมขึ้น
ว้าว สีภายในสีแดง
โอ้หรูหรามากนะ
เฮ้ยเราขึ้นมานั่งดูดิ
อ่าโอเค
บันไดเป็นแบบ e-board เป็นบันไดไฟฟ้า
อืมไป
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอ้ยหัวเกียร์ใช้ได้เลยอะ
เบาะไฟฟ้าด้วย อันนี้ขออวยเลยว่างานประกอบข้างในกับวัสดุหนังกับทุกอย่างเนี่ยมันมันดีมากอ่ะมันดีแบบที่ว่าสู้สู้แบบโอ้โหสู้รถแบบรถนานาชาติได้เลยอ่ะ
ใช้ได้เลยแหละ เอาง่ายก็คือในแบรนด์พรีเมียมบางแบรนด์แล้วกัน อย่างเนี้ยเสา
ใช่
A เนี่ย มันไม่ได้หุ้มแบบสักการะโง่ๆมานะมันของดีเลยเนี่ย
โห นี่มันเป็นหนังหนังกลับดีๆ
แต่มันแข็งอะต้องเข้าใจนี่คือหนังกลับที่ทำมาหุ้มได้ดีมากเลยอะ
แล้วก็หัวเกียร์เนี่ยดูดิหัวเกียร์มันดูหรูหรามากมันดูเป็นคริสตัลอ่ะดูเหมือนแบบ
มัน เออดูเป็นคริสตัลแล้วก็สลักคำว่าแท้งด้วยเห็นปะ
ใช่เนี่ยหรูหราเป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วยนะ
เฮ้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในกุญแจแท้งอ่ะมันก็เป็นทรงเดียวกันทั้งหมดเลยคือกุญแจเป็นทรงประมาณนี้ให้ดูหันหน้าหันหลังให้ในกล้องดูหน่อย เหมือนกันทุกคันที่เป็นแท้งเลยนะ ใช้ได้นะว่าเอาจริงๆคือถ้าเกิดว่าเรามีรถแบบนี้ใช้สักคันหนึ่งในบ้านอาจจะไม่ต้องใช้ daily use ทุกวัน แต่ว่าเป็นหนึ่งในรถที่เราต้องออกไปแบบ Sunday drive off road
เอางี้นะเหมือนแบบเรามีครอบครัวใช่ไหมเออรถมันก็เป็นรถแนวครอบครัวแบบอ่ะถึงมันจะไม่ใช่เจ็ดที่นั่งแต่มันเป็นห้าที่นั่งที่แบบวันหนึ่งคุณมีลูกคุณมีภรรยาคุณอยากพาไป
เออ
adventure ไปสันทนาการไปพับเบาะนอนสันเขื่อนด้วยกันหรืออะไรก็ได้แล้วคุณมีรถแบบนี้เนี่ยเข้าป่าสบายใจ แม้กระทั่งสวิตช์ปรับพวงมาลัยดูหรูหรามากจนรู้สึกว่านี่มันคือรถพรีเมียมเลยนะเนี่ยหรือลำโพง Harman Kardon ซึ่งอันเนี้ยคือคุ้นๆไหมครับว่ามันเหมือนรถเยอรมันค่ายหนึ่งแล้วก็วัสดุพวกการตกแต่งโครเมียมกับหนังเนี่ยคือดีมาก คือแบบดีจริงๆคือดีแบบที่ดีจริงๆอ่ะอันนี้ไม่ได้อวยนะคืออยากให้ลองมาสัมผัสจริงๆว่ามันดีใช่ไหมคุณก้าว
โหรถมันสูงมากเลย
แล้วก็มีนาฬิกาตรงกลางด้วยนะเนี่ยตากล้องเดี๋ยวแป๊บนึงผมปรับบอยตากล้องกันนี่นาฬิกาครับซึ่งมันดูดีเหมือน
อืม
Mercedes-Benz
ไม่แต่ว่าของของพวกตระกูลของ Great Wall Motor จะมีอยู่แล้วแบบนี้ Visor Test โอ้ no
ผ่านไหม
อุ้ย ใช้ได้ มีเลื่อนเว้ยเฮ้ย
เอ้ย ทำได้ Visor Test ผ่าน
โอเคโอเค เฮ้ย ไม่ธรรมดาเว้ย แท้งมีนี่เป็นซันรูฟแต่ว่าอันนี้เป็นซันรูฟแบบไม่ใช่ panoramic แต่แบบนี้ออฟโรดดีเพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าเกิดเป็น panoramic sunroof อะน้ำหนักที่หลังคาเพิ่มขึ้นไม่พอ มันต้องปรับโครงสร้างตัวถังเยอะ แบบนี้กำลังดี
อ่าแล้ว แล้วเวลาที่คุณออฟโรดบางทีไอ้หลังคา flip แบบนั้นเวลาตัวถังปิดตัวมากกระจกแตกได้
ถูกฉะนั้นนี่ดูเลยดูหน้าจอหน้าจอ ปุ่มปรับระบบออฟโรดมีหมดเลยแล้วก็คันนี้นะครับ
เฮ้ย
นี่มีปุ่ม อีวี
อีวี
กับเอช อี วี เพราะว่าคันนี้เป็น Plug-in Hybrid นี่ diff lock หน้า ล็อกเพลากลาง diff lock หลัง
โห
สี่ slow แล้วก็ เฮ้ย มีโหมด Adaptive ช่วงล่างในเวลาลุยไต่ด้วยเฟี้ยวมาก
อืมอันนี้ Hill Descent Control
แล้วก็ Tank Turn
Tank Turn คือทำไง
Tank Turn คือเป็นการที่เรากดปุ่มแล้วเวลาที่เราจะเลี้ยวไปทางไหนก็ตาม มันจะเป็นการสมมติเราจะเลี้ยวขวา
อืม
มันจะล็อกเบรกที่ล้อหลังขวา แล้วมันก็จะเป็นการเหนี่ยวเพื่อให้รถเลี้ยวได้แคบลง
ก็คือทำเหมือนกึ่งกึ่งดึงเบรกมือ
ใช่ แต่แค่ล็อกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเวลาจะเลี้ยว
อ๋อมันก็คือ
เลี้ยวขวาใช่ไหมล้อหลังขวาก็ล็อก
ช่วยให้เลี้ยวง่ายขึ้นแต่ไม่ถึงกับสาดท้ายจนมันเหมือนรถดิฟ
ไม่ไม่สัตว์มันเอาไปเพื่อเวลาขึ้นไปออฟโรดในพื้นที่ที่เป็นป่าแล้วแค่เป็นการเหนี่ยวรถช่วยเลี้ยว
แต่ แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าข้างบนเนี่ยคือ Active Noise Cancellation หรืออะไรหรือหรือเป็นไมค์
เฮ้ย ตอบไม่ได้เพราะเขาก็บอกผมไม่ได้เหมือนกัน
อ่าเพราะคันนี้เป็นรถที่รอ survey นะครับ
product ไม่มาบอก คันนี้คือมา survey ก่อน อาจจะยังไม่ขายจริงหรอกอ่า
แต่ผมพูดเลยนะเป็นรถที่น่าสนใจมากแล้วก็ดูหรูหราสำหรับคนที่ต้องการสไตล์และไม่ได้เป็นคนที่แบบต้องโฟกัสว่าคุณต้องซื้อรถแบรนด์นี้แบรนด์นี้แต่คุณเปิดใจลองกับความพรีเมียมที่แปลกใหม่ผมว่าน่าน่าใช้แล้วการลุยอะไรเงี้ยมันผมว่าคันนี้ลุยได้เยอะมากและหรูหราด้วย
นี่ เจอข้อเสียอย่างหนึ่งแล้วล่ะ เจอข้อเสียอย่างหนึ่งละ
คือ
ปรับแอร์ทิศทางลมมันต้องปรับหน้าจอแน่นอน ไม่มีปุ่มไม่มีอะไรเลย
<laughs> และและคุณคิดว่าถ้าสักวันใดวันหนึ่งจอมันแฮงค้างขึ้นมา
เอ้ยแต่อย่างน้อยอ่ะไอ้เรื่องแปลไม่เท่าไหร่แต่ว่าเรื่องการปรับแรงลมแอร์ auto เปิดปิด ดี ซี เอ ซี มันมีหมด
อ่ะ
อ่ามีปุ่มตรงนี้ให้เลือกอยู่นะครับอย่างนี้นี่อุณหภูมิก็ปรับเป็นคันแบบ piano black เอ้ยไม่ใช่เป็น piano key เออเป็น
ไม่ใช่เปียโนอืม
piano key แล้วก็เนี่ยปุ่มออฟโรดก็ยังเป็นปุ่มอยู่ไม่ได้ว่าต้องเข้าหน้าจอทั้งหมดแต่ว่าอย่างที่บอกเกียร์มันก็จะเป็นแบบรูปแบบของแท้งที่แบบกดอย่างนี้
อันนี้ใช่เรื่องเลย
อันนี้คือเรื่องของตัว อะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไม่รู้อ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันคือคือเอาเอางี้คันคันนี้
เอางี้ product ที่เอารถมาวันนี้ตอบผมไม่ได้เลยนี่ผมถามเขาอยู่แต่ที่แน่ๆนี่มันเป็นรถจีนและสเปคคือจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่รู้เลยว่าจะมาขายจริงหรือเปล่า
เฮ้ยแต่แต่แต่พอเราดูคันจริงอ่ะอย่าดูถูกว่ารถจีนเราต้องห่วยนะ
เฮ้ยอันนี้โอเคงานพรีเมียมเลย
นี่คือพรีเมียมจริงๆพรีเมียมจริงๆแบบที่ว่าอยากให้ทุกคนมาลองดูและเปิดใจว่าจีนก็ทำรถดีๆได้
อยากรู้พรีเมียมไหมมานั่งหลังดูแถวสองพรีเมียมกว่าเยอะ
ไปแต่ลำโพง Harman Kardon เลยนะ
เออ
นี่มันจริงๆผมนึกออกอีกอย่างนอกจาก G แบบมันกึ่งๆ G Class ปะ
ตอบไม่ถูกอ่ะเธอทรงอาจจะไม่ใช่แต่ภายในผมว่า
มัน G
เฮ้ยมันดูนั่งได้นะข้างหลัง
โอ้โหไม่ใช่แค่นั่งได้โคตรสบายเลยก้าวโอ้ยเย่
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันเป็นแผงควบคุมหรือเปล่า
เฮ้ยจะบอกว่าแบบเบาะมันปรับไฟฟ้าเว้ย โอ้โอ้แล้วมันพับได้เอ้ยอันนี้มันน่าจะพับแล้วล่ะแต่ว่ามันมันนอกจากพับเบาะได้คือมันเอนได้ด้วยเนี่ยโอ้โห
ไม่นะ
มันหรูอะไรขนาดนี้ครับพ่อหรูจริงแล้วนี่นี่ไงอันนี้เหมือน Camry Hybrid เลยมันน่าจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า
อ่าเป็นการมีมีจอในการปรับอะไรตรงนี้ได้หมดเลยมันเหมือนแผงในการควบคุมนะครับแล้วก็นี่
อืม ก้าวแล้วฝั่งนู้นช่วยชักขึ้นให้ทีมผ้าม่านไม่ใช่ผ้าม่านตัวม่านเฮ้ย
ที่วางแก้ว ม่านไฟฟ้า
เออแล้วสวิ
ม่านต้อง
แสดงว่าต้องสั่งจากตรงเนี้ยเพราะมันมันกลางขึ้นตรงนี้
ควบคุมในจอ ม่านไฟฟ้า
อืมแล้วอย่างที่บอกคือทั้งวัสดุกับการออกแบบอะไรเงี้ยมันมันดูเป็นรถแบบมันไม่ใช่รถจีนที่เราดูถูกกันแล้วอ่ะมันเป็นรถที่แบบ
ใช่ดีมาก นี่นี่นี่มันคือของพรีเมียมจริงดุนนี่อย่างอันนี้ขนาดตรงข้างในช่องเก็บของกับที่ชาร์จไฟที่เป็นไอ้
เออ
Type C Type A เป็นสักหลาดหุ้มมาเลย
เฮ้ยผมว่าน่าใช้จริงๆแบบน่าใช้อ่ะ
อ๋อแล้วจะบอกว่ารุ่นนี้แอร์หลังแยกโซนจากแอร์หน้านะครับบังคับได้จากหน้าจอทั้งหมด น่าจะมีอะไรขึ้นมาข้างหลังไหม
มีเป็นจออย่างนี้แล้วที่ผมจะบอกอีกอย่างคือเครื่องเสียงดีด้วยคือไม่รู้ว่าในในคลิปมันจะได้ยินแบบที่ผมได้ยินไหมแต่ว่า
นั่นแหละครับผมมาเป็น ไป อันนี้นะฮะ
ถ้าที่นั่งเนี่ยคือเครื่องเสียงมันก็พรีเมียมตามแบรนด์ Harman Kardon จริงๆแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่รถยังไม่ขายไทยใช่ป่ะผมก็อ่านไม่ออกหรอก
นี่จอ นะมันเป็นภาษาจีนนะแต่ว่ามันเป็นแผงควบคุมนี่อย่างที่ผมบอกแอร์ข้างหลังเนี่ยโซนจากข้างหน้าใช่ไหม
มันเป็นภาษาจีน เฮ้ยมันมีเป่า
มันปรับได้
มันมีเป่าแอร์ที่เบาะด้วย
yes sir อุ้ย
ผมลอง on ดิเบอร์สาม
เดี๋ยวนะพรีเมียมแม้กระทั่งพรมข้างล่างว่ะ พรมพื้นอ่ะเป็นไง
มีอุ่นตูดด้วย
ใช่ของดีเอ้ยปรับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันมีรูปเพลง
ทำไมคือ
ปรับเครื่องเสียงได้เหรอ
นั่นดิ ไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออก
โอ้ no ไม่รู้ เอาไปนว่าเออผมไม่รู้ภาษาจีนแต่ว่ามันมีอะไรให้เล่นเยอะมาก นี่และอย่างที่บอก
เฮ้ย เล่นเพลงได้ด้วย
เฮ้ยได้เฉย โอเค
ปรับแอร์
นี่ไง อันนี้คำสั่งเดียวกันข้างหลังนี่จะเป็น panel เดียวกัน อย่างที่บอกคือรุ่นนี้มีแอร์หลังแต่ว่ารุ่นนี้ผมบอกอย่างหนึ่งนะครับในความที่เขาต้องทำมาในหลายๆค่ายต้องควรทำนั่นแหละคือแอร์เนี่ยเขามีตรงเป่าเข่าใช่ไหมแต่จีนัทครับดูที่เสา
นี่นี่
B ครับมีแอร์เหมือนกันอาจารย์จับโยกทิศทางดิ เออเขามี
นี่มันรถพรีเมียมแล้วอะ
เออมันพรีเมียมแล้วจริงๆแหละ จริงๆ แท้งเจ็ดร้อยนี่ถือว่าเป็นพรีเมียมออฟโรด เอส ยู วี ในประเทศจีนนะครับ แล้วก็เป็นตัว plug-in hybrid ที่เป็นหัวชาร์จแบบประเทศจีนอยู่ คันนี้ยังไม่ใช่แบบเอ่อเอ่อ ที ที เอส ซี ซี เอส Type ทู แบบบ้านเรานะ มันเป็นแบบ ดี ซี Charge Fast Charge ของประเทศจีนเขา
แต่ผม enjoy ความสบายมันมากเลยอะ
แต่ว่ามันมีความสบายกว่านี้ไงเว้ยแปดสิบ
ไป เว้ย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 
มาดูกัน
ไป
หรูหรากว่าคันเมื่อกี้คันเมื่อกี้เป็นแนว เอส ยู วี Premium Off-Road แต่ว่าคันนี้คือเป็น Luxury รถตู้ที่เป็นแบบ
นี่คือรถตู้
เอ็ม พี วี Luxury เลยนะครับ
เฮ้ยแต่นี้แบบขออวยหน่อยเถอะ เพราะว่า
นี่คือรถที่เขามา research ตลาดอยู่นะ ถ้าเกิดว่าคนสนใจเยอะก็จะมาขาย
มันเป็นรถที่วัสดุดีมาก แล้วก็หนังอะอย่างที่บอกเบาะหนังนี่คือ Nappa นะครับ เห็นอย่างเงี้ย เป็น Nappa แล้วก็มี ambient light หกสิบสี่ สี แล้วก็เนี่ย อันนี้เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก้าวมาดูนี่ มันเป็น ambient ที่สร้างบรรยากาศตอนกลางคืนได้ดี เวลาที่เป็น interior รถตอนกลางคืน ดู
อุ้ย มันมี star เหมือนมันเป็นดาวว่าถ้าถ้ากลางคืนตอนนี้มันจะมืดอะแล้วมันอย่างนี้ขึ้นมาเท่มากเลยนะ
เหมือนเป็นดวงดาว เพราะว่าคันนี้นอกจากมีตรงนี้มันคือ ambient light หกสิบสี่ สี แล้วก็ตัวกระจกมองหลังเป็นกล้อง
อ่า ก็สำหรับถ้าเกิดว่าเรานั่งในรถแล้วมันไม่เห็นคือหัวคนบังหมดอะก็ดูกล้องข้างหลังได้ครับ
แล้วแล้วคุณก้าวดูวัสดุมันดีอะไรขนาดนี้
จริงๆไอเวมันก็คือแบรนด์พรีเมียมของตัว
เฮ้ย
Great Wall Motor นี่แหละ
ตัวไม้ตัววัสดุนี่แบบดีอ่ะไม่ไม่ไม่ขอเรียกความว่าใช้ได้เรียกว่าดีเลยแหละ
จริงๆแล้วอะ ดีเลย แล้วก็ <laughs> ความเป็น interior ของในตระกูล Great Wall ก็จะแชร์กันจะประมาณนี้ ซึ่งพวงมาลัยก็ทรงเหมือนแท้งอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันลงตัวการดีไซน์ที่ออกแบบมันดูหรูหราขนาดนี้นะ ลายมงลายไม้ที่มันเป็นลายไม้แบบ fake แต่ว่าเป็นลายไม้ที่ทำให้ดู modern แล้วมี pattern ที่เป็นลายไม้ขึ้นมา
อืม
ช่องวางแก้วมีไหมเฮ้ยแล้วนี่นี่
<laughs> นี่นี่นอกจาก นอกจากช่องวางแก้วตรงนี้ใช่ไหม
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
ไอ้นี่เนี่ยคือช่องชาร์จโทรศัพท์แบบ wireless ใช่ปะบางค่ายเป็นอย่างนี้ แต่ว่าใช้แผ่นยางแบบทื่อๆ วางแปะโง่ๆเลยแต่อันเนี้ยดีมาก
ไม่แล้ว แล้วแถมเขาทำเป็นหลุมร่องให้บางค่ายเนี่ยตั้งไว้โง่ๆเลยแล้วคุณก็ขับแบบไม่ต้องโยนแรงๆคือแค่เลี้ยวเปลี่ยนเลนอ่ะ
ใช่ ก็หลุดละ
ก็กระเด็นหายแบบหลุดออกไปจักรวาลอ่ะ
แล้วก็ ไอเนี่ยผมชอบตรงที่ว่ามันสามารถปรับเบาะอย่างนี้ได้ นี่
อืม
เห็นปะดีนะครับ อันนี้ เฮ้ย
นี่ ambient light ambient light หกสิบสี่สี
มีอะไรสวยจริงสวย โอ้ นี่มันช่องเก็บของน่ะ
เฮ้ยแยกได้
และจะบอกอย่างนี้ครับ ขนาดความจุของตัวตู้เย็นนะครับ มีอยู่ที่ สิบหกจุดสอง ลิตร ใหญ่มาก แล้วมันคือตู้เย็นจริงๆอู้ยังเย็นอยู่เลยโอ้ไอ้น้ำติดอยู่เลยโอ้ไม
โอ้ โอ้โอ้เย็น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 
่ ที่ไม่น่าที่เขาทำอันนี้มาหนาๆเพื่อวางของครับ แล้วก็เป็นฉนวนกันความเย็นออกมานั่นเองใช้ได้เลย
อืม
ดีอะแล้วก็ในโซนคนขับก็จะเป็นดีเอ้ยนี่แอร์เป็นแบบนี้ น่ารักมาก
จริงๆกับแบบนี้คือ simple ใช้งานง่ายแล้วก็เข้าใจง่าย
มีคำสั่งที่สามารถเรียกได้ใช้ได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลย
อืม
คำสั่งจากพวงมาลัยเฮ้ยโอเค แล้วก็คันนี้เป็น plug-in hybrid นะครับขุมพลังยังไม่แน่ชัดเขาไม่ได้มีการบอกชัดเจนในเวอร์ชันที่เอามาตอนนี้
อืม
แต่ถ้าในเมืองนอกก็จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบกับ plug-in hybrid ที่สามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึงเกือบเกือบ แปดสิบ กิโลเมตร
อืม
ซึ่งก็โอเค เพราะยังสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นซีรีส์ไฮบริดได้ในตอนที่ตัวเองแบตหมดแล้ว เกียร์เหมือนกับสักค่ายนึงอ่ะต้องเหยียบเบรกเหยียบอะไรก่อนแล้วกันเนาะ ทุกอย่างก็บังคับรถตามภาษาพวงมาลัยซ้ายจากกำเนิดก็คือไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งซ้ายเกียร์อยู่ฝั่งขวาเป็นประมาณนี้นะฮะข้างหน้าไม่มีอะไรมากแต่ว่าก็เยอะแล้วแหละ
อืม อ่ะแล้วมาดูเบาะหลัง เบาะที่จริงๆรถประเภทนี้จะถูกใช้งานบ่อยมากกว่าข้างหน้า
อืม
ก็คือตรงนี้ที่นั่งผู้บริหาร
ใช่ อืม
ซึ่งดูที่ cup holder
อ่ามีที่วางแก้ว อันนี้ใช้ได้เลยนะใช้ใช้ได้ใช้ได้ดีเลยนะเพราะว่าที่วางแก้วเนี่ยบางคนอ่ะไม่ได้ชอบให้มันโผล่ใช่ไหมเลยนี่
อืมชาร์จโทรศัพท์
ไม่ได้ชาร์จนะไม่ได้ชาร์จนะ
อืม ชาร์จโทรศัพท์ได้
ไม่ได้ชาร์จสองช่องไงนะประเด็นน่ะแล้วมันเลื่อนเปิดปิดได้นะครับ ใช้ได้เลย
นี่แล้วก็มีที่แขวนสูทนี่ detail แบบเล็กน้อย
อ่าเฮ้ยเดี๋ยวนะศาสดามือจับหุ้มหนังมาอีกเหรอ
แล้วแล้วก็มีไฟส่องแผนที่
โอ้จะปรับอย่างนี้ได้ด้วย
ผมคิดว่ามันน่าจะเลิศอะถ้ายืมมาตอนกลางคืน
เดี๋ยวนะ มันมันเปิดยังไงเนี่ยผมไม่รู้นะถ้าเกิดมันมีโอกาส
ผมว่าผมว่าสั่งในจอ
อ่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนี่แต่นี้แตะได้เลยเนี่ย
ไม่เป็นไร อันนี้อีกแล้วอันนี้อีกแล้ว
ก็ว่ากันไป
น่าจะ Active Noise Cancellation หรือคำสั่งอะไรหรือเปล่า
ผมคิดว่า Active Noise Cancellation เพราะว่ามันมีถึงข้างหลังเลย
แอร์ก็ปรับตรงนี้ได้
ดูข้างหลังมีเหมือนกัน
นี่เป็นไรอ่ะ
แต่ว่าพอมันไม่ใช่
ดี
Panoramic Sunroof มันก็จะได้ในเรื่องของออปชันแบบนี้แหละ
ใช่
เออแบบเนี้ยโอเคเฮ้ยมีดาววิ่งด้วยเมื่อกี้เห็น
ซึ่งถามผมอะ ใช่โอ้โห
เฮ้ยไม่ทันโอ้โหเมื่อกี้มีดาววิ่งด้วยเพิ่งเห็นมันมันเป็นเส้นวิ่งเว้ยคือมันจะเหมือนดาวตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆอะ
นั่นนั่นนั่นมันวิ่งอย่างนี้แล้วโอ้ไม่ทันว่ะ
บาง บางทีอะผมก็เราไม่จำเป็นต้องตามเทรนด์รถใหม่ที่เป็นอะไรก็กระจกก็ได้ บางทีเราทำแบบเนี้ยรู้แหละว่าต้นทุนมันก็มันก็มันก็ไม่ไม่ได้ถูกนะทำแบบเนี้ยแต่แต่มันเป็น
ก็เพียงพอละ
detail แฟนตาซีเล็กน้อยที่มันทำให้วงการรถยนต์มันไม่น่าเบื่อ
ก็มีอะไรใหม่ๆมาให้ดูก็แล้วกันและอีกอย่างหนึ่งนะครับ
เฮ้ยแต่ผมเพิ่งสังเกต
เฮ้ยเปิดได้ปะวะนี่
ผมผมเพิ่งสังเกตนะก้าว
ตู้เย็นอีกแล้ว
นอกจากตู้เย็นคือมือจับศาสดาฝั่งคนขับไม่มี
อ๋อตามสไตล์ driver ไม่ต้องเป็นไม่ต้องใช้
อืมรถผู้บริหารเนาะ
โอ้แม่มีตู้เย็นสองที่เลยน่ะ
แล้วตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยแอร์
ใช่แอร์เป่าเท้า
อ่าวันไหนที่เหยียบอะไรมาก็หอมเลย
เขาก็ไม่เหยียบหรอกนะผู้บริหาร
หยอกหยอกหยอกอันนี้อันนี้อันนี้แซวเล่น
นั่นแหละครับแต่ประมาณนี้ก่อนเนาะเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยก็อยากให้ทุกคนมาดูรถกันในงานบูธของตัว Great Wall Motor ที่งาน
ใช่
Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Impact Challenger Hall ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รีบมาดูรีบไปจับจองกันนะครับ มีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆนั้นมาดูกันได้มันจะเป็นตัว Haval Jolion Sport Haval Jolion Haval เอช ซิก เอช ซิก พี เอช อี วี Ora ศูนย์เจ็ด หรือ Ora Good Cat Grand Cat มีนะครับในงานแล้วก็มาดูคันที่เราพาดูได้ทุกคันเลยแท้งสามร้อยแท้งสามร้อยก็มี
หรือแม้กระทั่งแบบ ใช่ตระกูลแท้งเหวยแล้วก็แท้งเจ็ดร้อย
แล้วก็ยังมีตัวรถที่เปิดราคาก็คือ Poer ตัว Sahar
อ่าโพซา
นั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็พอละแค่นี้แหละแค่นี้ก็หอมปากหอมคอแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ